คิดถึง Ford คิดถึงธนวัฒน์จัดให้
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands up. Pense à moi, c'est très bien. J'étais dans la pop, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi.
สวัสดีครับผมธนวัฒน์จัดให้นะครับจาก Ford ป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับผมวันนี้ผมมีรถกระบะ Next Gen Ranger นะครับเป็นตัว Wildtrak ตัวท็อปสุดเลยตัว4x4 นะครับตัวนี้เลยราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะครับอันนี้คือราคาใหม่ที่จะปรับเพิ่มขึ้นมา 15,000 บาทนะครับตัวนี้เลยสำหรับตัวนี้นะครับผมใส่ชุดแต่งเป็นตัว Raptor Wild นะครับมาอีกแล้ว Raptor Wild นี่ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่ารถคันนี้ เป็น ของพี่ส้มนะครับเป็น FC จากจังหวัดระยองว่าใส่ชุดแต่งออกมาสวยแค่ไหนไปชมกันครับผมสำหรับด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดแต่งของตัว Raptor Wild นะฮะตัวฝากระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็น Ford FORD แบบนี้นะครับเป็นกระจังหน้าแบบครอบตัวกระจังหน้าเดิมเข้าไปนะครับผมตัวนี้แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยจะไม่มีไฟหรี่ 3 จุดให้นะครับ แล้วก็มาที่ด้านล่างนะครับสำหรับด้านล่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Raptor Wild นะครับตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์นี่นะฮะจะเป็นสีบรอนซ์ให้เข้ากับตัวสีรถก็คือเป็นสีเทาแบบนี้เลยนี่ฮะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เนี่ยครับต้อง Raptor Wild เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างกันนะครับสำหรับตัวนี้นะคือเป็นไฟ C-Cam แบบนี้นะครับเป็นไฟ Matrix LED แบบนี้มาให้ผมใส่เป็นตัวชุดครอบไฟหน้านี่ฮะมีสัญลักษณ์ Ranger สีแดงแบบนี้หล่อๆเท่ๆเลยอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าคุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายตังค์นะผมแถมให้หมดเลยไม่ต้องจ่ายตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับสำหรับตัวนี้มาด้วยซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับมีสัญลักษณ์ตัว Y ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับผม แล้วสำหรับด้านล่างตัวนี้คันนี้นี่ก็คือพี่ส้มเนี่ย เขาให้ใส่แค่แม็กขอบ 18ตัวนี้นะครับเป็นแม็กขอบ 18 เป็นก้านดำขีบแดงแบบนี้นะครับหล่อๆเลยมาพร้อมกับยางสไตล์ออฟโรด all terrain แบบนี้นะครับนี่ฮะ อันนี้คือ 18หล่อเฟี้ยวแต่งแบบล้นๆเลยฮะนี่ฮะ มาที่ด้านข้างนะครับตรงนี้ก็รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีตัว กล้องรอบคันให้นะครับนี่ครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้ให้นะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าของคุณพี่ส้มเนี่ยบอกว่าไม่ต้องใส่สติกเกอร์ เอาแบบเรียบๆหรูๆแบบดูดีสไตล์แบบนี้เลยคันนี้เป็นผู้หญิงขับนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวเบ้ารองจับแบบนี้นะครับเอาไว้กันรอยเวลาที่เราเปิดรถตรงนี้มันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับคันนี้ใส่ฟิล์มของลามิน่านะครับก็คือเป็น60ดำ นี่ครับรอบคันแบบนี้ให้มาพร้อมกับราวหลังคาหล่อๆแบบนี้อันนี้คือติดมาจากโรงงานแล้วผมไม่ได้แถมนะ นี่ฮะสำหรับด้านหลังนะครับ ตัว roll bar ตัวนี้เป็น roll bar สปอร์ตมากับตัวรถครับ ผมก็ไม่ได้แถมอีกเหมือนกัน <laughs> โรงงานให้มาครับผมนี่ครับด้านหลังก็เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วเหมือนกัน คันนี้ไม่ได้ยกนะครับจะเป็นเดิมๆเลยใส่ 18 ไม่ต้องยกครับผมล้อแม็กแบบนี้เลยครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ สำหรับด้านหลังตัวนี้ไฟท้ายนะครับ ตัวไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบรมดำนะครับ เป็นแบบ LED แบบนี้มาให้มาพร้อมกับชุดครอบไฟท้ายแบบนี้มาให้นะครับหล่อเฟี้ยวไม่มีที่ไหนอีกแล้วโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่า คนไหนที่จะออกรถในเดือนหน้านะครับ เดี๋ยวผมจัดให้เลยสำหรับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ชุดแต่งจัดเต็มนะครับ ของผมเนี่ยใช้เงินออกรถเพียงแค่ 89,000 บาทเท่านั้นเอง89,000 บาทได้อะไรบ้างนะครับ ได้ชุดแต่ง Y ตัวนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับแม็กขอบ 20 ยกหน้า 2 หลัง 2 ให้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้คือไม่ได้ยกใส่แค่แม็กขอบ 18 อันนี้ผมจัดให้พี่เขาไปแบบเน็ตๆราคาแบบสบายกระเป๋ากันเลยทีเดียว คนไหนที่สนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ก็ที่ธนวัฒน์จัดให้นะครับ ที่เบอร์ 0952250998 นะครับผมนี่ฮะโอเคฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปชมรถรุ่นอื่นสีอื่นนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหน แล้วก็จะเป็น FC ของคุณอะไรนะครับ แล้วก็อยู่จังหวัดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมธนวัฒน์จัดให้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คิดถึงฟอร์ดคิดถึงธนวัฒน์จัดให้ครับผม สวัสดีครับ
แค่